มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ยิ่งใกล้ยิ่งอันตราย อาจารย์ติณห์วิเคราะห์ หลังผลชันสูตรณัฐวุฒิ ปงลังกาพบไซยาไนด์ จากกรณีสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมนะคะ ได้เปิดเผยผลการตรวจพิสูจน์ร่างกายของนายณัฐวุฒิ ปงลังกาผู้สื่อข่าวและผู้ประกาศข่าวช่อง 8 โดยตรวจพบสารไซยาไนด์กระแสเลือดและก็ในกระเพาะอาหารนะคะ ระดับที่ก่อให้เกิดอันตรายถึงแก่ชีวิต อันเป็นสาเหตุการเสียชีวิตที่สามารถยืนยันได้ ในทางนิติวิทยาศาสตร์ทำให้ครอบครัวอายัดร่างของผู้เสียชีวิตไว้ก่อน ตามที่ได้นำเสนอข่าวค่ะ ล่าสุดดร.ตฤณ โพธิ์รักษา นักอาชญาวิทยาเชิงจิตวิทยาและพฤติกรรมอาชญากรได้โพสต์ข้อความระบุว่า พบไซยาไนด์ทั้งในเลือดและก็กระเพาะอาหารเท่ากับผู้เสียชีวิตได้รับสารพิษทางปากในช่วงเวลาใกล้เสียชีวิต และเป็นพิษแบบเฉียบพลัน การได้รับไซยาไนด์ในทางปาก ความเป็นไปได้สูงที่สุด เพราะว่าตำแหน่งพบสารบ่งชี้ว่าสารเข้าทางระบบทางเดินอาหารอย่างชัดเจน ลักษณะก็คือพบไซยาไนด์ในกระเพาะ แปลว่ามีการกลืนจริง ไม่ใช่สูดดม พบเลือดระดับสูง สารเริ่มถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว รูปแบบนี้ตรงกับคดีฆาตกรรมด้วยสารพิษส่วนใหญ่ ความเป็นไปได้ของฆาตกรรมก็คือฆ่าตัวตายสูงกว่าทุกสมมติฐานอื่น การปนเปื้อนหลังเสียชีวิตแทบเป็นไปไม่ได้ หากพบไซยาไนด์กระจายไปหลายอวัยวะ หากเป็นการปนเปื้อนหลังเสียชีวิตจะไม่พบการกระจายไซยาไนด์ไปยังตับสมองเนื้อเยื่อ ก่อนที่ต่อมาอาจารย์ติณห์ได้ออกมาโพสต์สั้นๆ แต่ว่าชวนหลายคนสงสัยระบุข้อความว่า ยิ่งใกล้ชิดยิ่งอันตราย ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ